พิมพ์ทีหนึ่งพลุแตกทั้งจอกับ Ticktype DP หนึ่งศูนย์สี่ คีย์บอร์ดที่พาความสนุกจากยุค D-pad กลับมามีชีวิตอีกครั้ง จุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่ Interactive Pixel Display หน้าจอพิกเซลสุดล้ำที่ตอบสนองทุกการพิมพ์ เป็นฟีเจอร์ที่เล่นสนุกที่สุดของ DP หนึ่งศูนย์สี่ เลยนะ และทำให้คีย์บอร์ดเครื่องนี้เหมือนมีชีวิตอีกครั้งจริงๆ สามารถใช้งานได้ง่ายๆด้วยปุ่ม toggle มุมบนขวามือ ปุ่มซ้ายเปลี่ยนโหมด ปุ่มขวาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟ ซึ่งมีให้เลือกถึง หก โหมดสุดมัน Firework Typing ดอกไม้ไฟจะกระจายตามจังหวะการพิมพ์ ยิ่งพิมพ์เร็วเท่าไหร่แสงจะยิ่งกระจายเต็มจอเท่านั้น Audio Reactive beat จะขยับตามจังหวะเสียงเพลง Real Time Typing แสดงตัวอักษรที่พิมพ์แบบ Real Time Scrolling Message ตั้งข้อความได้สูงสุดถึง ห้า ข้อความให้เลื่อนบนจอได้ Custom Pixel ออกแบบลวดลายได้เองทีละจุดทีละจุด หรือทำแอนิเมชันผ่านซอฟต์แวร์ได้ทันที และ System Status โชว์ข้อมูลครบทั้งเวลา แบตเตอรี่ และโหมดการใช้งานของ Mac และ Windows Ticktype DP หนึ่งศูนย์สี่ เป็นคีย์บอร์ด Full Size หนึ่งร้อยสี่ ปุ่ม มาพร้อมแบตเตอรี่ถึง แปดพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วสูงสุดถึง สิบ วัตต์ ใช้งานได้ยาวๆ และมีให้เลือกถึง ห้า สี ไม่ว่าจะเป็น Mecha Grey Powder White Blue Sky Cat Paw Pink และ First Light เปิดจองแล้ววันนี้ที่ Keypro ครบทั้ง ห้า สี พร้อมบริการเลเซอร์ภาษาไทยฟรี รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม ในราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้เฉพาะสั่งซื้อบนเว็บไซต์ของ Keypro เท่านั้นนะ สินค้าพร้อมส่งช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนธันวาคมนี้ Ticktype DP หนึ่งศูนย์สี่ ทุกการพิมพ์คือความสนุกที่คุณจะไม่มีวันลืม